ฝนตกทั้งวันชุ่มชื่นหัวใจ ฝนเอ๋ยตกมาแรงๆ ให้แตงฉันเป็นหน่วย ฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารัง แม่ม่ายใส่เสื้อห่อเรือไปดูหนัง ฝนมาแล้วนะจ๊ะ ลมก็มาจ้ะ ที่นี่สถานีบ้านจะแกโกน ตำบลสลักได อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ฝนตกครับ ดินแดนหลวงปู่ดุลย์ อตุโล ดินแดนหลวงปู่เจียม ดินแดนหลวงตาเยื้อน แรงมากนะคะ ขอให้ฟ้าฝนตกมาเยอะๆ จะได้มีน้ำท่วม พืชผักจะได้สดชื่นบ้าง ที่ไหนฝนตกบ้างบอกด้วยนะคะ